จังหวัดตรัง เป็นเมืองที่มีเสน่ห์และความหลากหลายทั้งในด้านการท่องเที่ยว ขนบธรรมเนียมประเพณี และวิถีชีวิต โดยเฉพาะจุดเด่นทางด้านอาหารที่มีความหลากหลายและมีชื่อเสียงในระดับประเทศ และยังได้ชื่อว่ายุทธจักรความอร่อย ด้านอาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพด้านอาหารของจังหวัดตรัง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังก็มีนโยบายที่จะขับเคลื่อนงานเน้น ในเรื่องที่ไม่ให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะหรือสารเคมีในในอาหารต่างๆจะต้องได้รับการตรวจตราเรื่องอาหารและก็สถานที่ให้มันได้มาตรฐานให้ถูกหลักสุขาภิบาลในหลักของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะต้องติดตาม ให้ความรู้ให้คำแนะนำควบคุมกำกับให้เป็นไปตาม กฎหมายนะแล้วก็ให้เกิดการปฏิบัติอย่างจริงจัง
จังหวัดตรังนะครับมีร้านอาหารที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน Clean Food Good Taste Plus นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานขั้นสูงนะครับที่ จะเป็นเครื่องการันตีความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวได้นะครับทำให้เรานะครับได้รับการ ประกาศจากกรมอนามัยนะครับให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะครับได้รับประกาศเป็นองค์กรขับเคลื่อนการดำเนินงานอนามัยสิ่งแวดล้อมดีเด่นด้านการจัดการสุขาภิบาลอาหารและการบังคับใช้กฎหมายสาธารณสุขช่วยเป็นแรงหนุนช่วยเป็นกำลังใจนะครับให้กับทาง พวกเรานะครับทีมงานอนามัยสิ่งแวดล้อมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง
ความปลอดภัยในการบริโภคอาหารนับเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปให้ความสำคัญ โรงพยาบาลวัฒนแพทย์จังหวัดตรัง ได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้รับบริการในการบริโภคอาหารที่สะอาด ปลอดภัย ปราศจากโรค เพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยและญาติที่มารับบริการโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ เพื่อให้ทุกท่านได้รับอาหารที่มีคุณภาพ
เราอะมีนโยบายหลักๆอะสามข้อเกิดในภาพรวมเนาะที่ในทุกๆปีที่เราทำกันก็คือจะมี Clinical Excellence Service Excellence แล้วก็ Patient Experience ซึ่งกว้างๆก่อนนะคะในมุม Clinical Excellence ก็คือมันก็จะตรงไปตรงมาในมุมการรักษาของทางโรงพยาบาลในการมุ่งมุ่งเป้าว่าในการรักษาคนไข้ให้ดีที่สุด ส่วนในมุมของ Service Excellence ก็คือในมุมของโรงพยาบาลเรามองว่าเวลาคนเจ็บป่วยมาค่ะ ในการดูแลรักษาทางร่างกายอย่างเดียวมันไม่เพียงพอในการบริการภาพรวม รวมถึงการดูแลรักษาสภาพจิตใจคนไข้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ส่วนในหัวข้อสุดท้ายที่ก็จะหลีกหนีไปไม่ได้เลยก็คือประสบการณ์ของคนไข้เมื่อเข้ามาในโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรังแล้วอะค่ะ เราก็จะอยากให้ทุกคนนะได้ประสบการณ์นะที่ดีที่สุด ซึ่งในมุมของอาหารเองอะค่ะก็จะอยู่ในหมวดนี้เพื่อต่อยอดในประสบการณ์ของคนไข้ที่เข้ามา ซึ่งโรงพยาบาลเราเองอะค่ะเราก็มองว่าอาหารนะเราได้ดูแลให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการทุกอย่างมุ่งเน้นตั้งแต่ในเรื่องของ ต้องถูกโรคแล้วก็ส่งเสริมการรักษาในโรคนั้นๆ รวมไปถึงในการจัดเตรียมวัตถุดิบที่มีคุณภาพ กระบวนการเตรียม รวมไปถึงในการควบคุมมาตรฐานไปจนถึงการส่งมอบกับคนไข้ค่ะ เราก็ยังเหมือนมีการ double check ในมุมของคนไข้ว่าเขาว่ารู้สึกว่าอาหารเนี่ยมันตอบโจทย์ถูกสุขลักษณะอนามัยของเขาหรือเปล่าอะค่ะ เราก็จะมีที่ทางโรงพยาบาลเราเรียกว่าเหมือนแบบประเมิน ซี เอส ไอ อะค่ะ เพื่อให้คนไข้ในที่ได้รับประทานอาหารเนี่ยพอวันที่เขาจะ discharge แล้วเขาก็จะได้ทำแบบประเมินอันนี้ ซึ่งในมุมของโรงพยาบาลเองอะค่ะ เราก็จะมีข้อมูลตรงเนี้ยมาเหมือนประมาณว่าเปรียบเทียบกับกิจกรรมอะที่เราทำและสิ่งที่เรามุ่งเน้นในของอาหารอยู่แล้วค่ะ โรงพยาบาลและทางห้องอาหารเองค่ะให้ความรู้ทั้งคนไข้และญาติ เพราะเราเชื่อว่าอาหารนะคะก็เหมือนยาตัวหนึ่งเนาะในการเข้ามาเจ็บไข้ได้ป่วยที่โรงพยาบาลแล้วเราก็อยากจะเหมือนการเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมหรือว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้คนไข้หรือญาติที่กลับบ้านไปอะค่ะได้สามารถรักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองอะต่อไปได้
หน้าที่หลักของแผนกโภชนาการของโรงพยาบาลนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเรามีด้วยกันสองหัวข้อหลักค่ะ หัวข้อแรกก็คือการควบคุมกำกับดูแลกระบวนการผลิตอาหารของโรงพยาบาลค่ะ หัวข้อที่สองนะคะก็คือการให้ความรู้โภชนบำบัดผู้ป่วยที่มาใช้บริการโรงพยาบาลค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะที่เราดูแลเกี่ยวกับการบริการอาหารของผู้ป่วยโรงพยาบาลค่ะ ตรงนี้ทางแผนกโภชนาการนะคะมีความตระหนักเรื่องความปลอดภัยของอาหารผู้ป่วยในโรงพยาบาลเป็นอย่างยิ่ง โดยที่ผ่านมานะคะโรงพยาบาลของเราเนี่ยค่ะมุ่งเน้นการดูแลรักษามาตรฐานของครัวสุขาภิบาลอาหาร ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขมาโดยมาตลอดนะคะ ซึ่งในส่วนของแผนกโภชนาการเองนะคะ เราก็จะมีการติดตามควบคุมกำกับในการดูแลของผู้ประกอบการนะคะให้ปฏิบัติตามมาตรฐานของหลักสุขาภิบาลอาหารโดยนะคะโดยตั้งแต่เริ่มการคัดเลือกวัตถุดิบนะคะการจัดเก็บการจัดเตรียมการปรุงแล้วก็การบรรจุจนถึงกระบวนการส่งมอบให้กับผู้ป่วยค่ะกระบวนการดูแลมาตรฐานหลักๆนะคะให้มีการตรวจสุขภาพนะคะก่อนเข้าเริ่มงานนะคะแล้วก็มีการอบรมผ่านผู้สัมผัสอาหารนะคะ สำหรับการเฝ้าระวัง ความปลอดภัยของอาหารนะคะ โรงพยาบาลของเราก็มีการ สุ่มเก็บอาหารนะคะ ด้วยชุดโคลิฟอร์มแบคทีเรียค่ะ เป็นประจำทุกเดือนนะคะ ซึ่งจะเน้นตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ จากการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะทำให้เราผ่านการประเมินจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังค่ะ
บริษัทมัมกูซีนสาขาตรังค่ะ ด้วยนโยบายตอนนี้นะคะทางบริษัทก็มุ่งเน้นในการบริการอาหารของผู้ป่วยนะคะด้านทั้งคุณภาพนะคะความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยในอาหารนะคะโดยมีปัจจัยหลักสำคัญที่เรายึดในการดำเนินการในครั้งนี้นะคะก็คือจะมีโดยยึดหลักของกรมอนามัยนะคะของสำนักงานสาธารณสุขของจังหวัดตรังนะคะ เรามีการพัฒนาสถานที่ประกอบอาหารผู้ป่วยและสถานที่จำหน่ายอาหารจนผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารของกรมอนามัยค่ะขอให้เชื่อมั่นในการบริการของบริษัทมัมกูซีนค่ะ
และนี่คือเรื่องราวดีๆที่มุ่งพัฒนาและยกระดับในระบบการจัดการสุขาภิบาลอาหารในโรงพยาบาล เพื่อเป็นต้นแบบการบริหารจัดการภายใต้วิถีชีวิตใหม่ สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานสุขาภิบาลอาหารในระดับพื้นที่ได้ และส่งเสริมให้ประชาชนได้บริโภคอาหารที่สะอาด ปลอดภัย ปราศจากโรค จากสถานประกอบกิจการด้านอาหารในเขตสุขภาพที่ สิบสอง ให้ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานการสุขาภิบาลอาหาร กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี
วีทูลี่แคร์วัฒนแพทย์ดูแลด้วยใจ